ศึกเขมร ตอนที่1ถล่มค่ายบันเตียอำปึล ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ตอนที่1อัมเดรผู้กระหายศึก เหตุการณ์ต่อไปนี้เกิดขึ้นในเดือนมีนาคม 2529 ในแผ่นดินกัมพูชา คืนนั้นดึกแล้วในป่าทึบบนยอดเขาสูงที่อยู่ในเขตอำเภอบันเตียอำปึลจังหวัดเสียมราชบรรดาเหล่าเขมรกู้ชาติจำนวน 80 คนได้ใช้เป็นที่อาศัยหลบซ่อนเพื่อวางแผนการปฏิบัติตามอุดมการณ์ของพวกเขา ร้อยเอกอัมเดรอดีตนายทหารแห่งกองทัพบกเมื่อครั้งกัมพูชายังไม่ตกอยู่ในอุ้งมือของคอมมิวนิสต์ปัจจุบันเขาเป็นคนหนึ่งในจำนวนหลายๆคนที่ก่อตั้งกลุ่มขบวนการกู้ชาติขึ้นมาซึ่งแต่ละกลุ่มต่างก็มีอุดมการณ์เหมือนๆกันคือขับไล่กองทหารเวียดนามไปให้พ้นจากผืนแผ่นดินกัมพูชาและทำให้แผ่นดินถิ่นเกิดกลับคืนสู่ความสันติสุขในระบอบการปกครองแบบเสรีประชาธิปไตยอย่างเดิม เป็นเวลา7 คืนแล้วที่ร้อยเอกอัมเดรต้องให้กองกำลังของตนรอซุ่มอยู่อย่างนั้นภารกิจครั้งนี้ก็คือการเข้าโจมตีค่ายทหารเวียดนามกองพลที่302ที่อำเภอบันเตียอำปึล ร้อยเอกอัมเดรรู้ตัวดีว่ากำลังศัตรูในค่ายแห่งนั้นมีทั้งทหารเวียดนามและทหารกัมพูชาที่ขึ้นกับเฮงสำรินกองพลที่286หลายต่อหลายครั้งที่ร้อยเอกอัมเดรนำกำลังของเขาเข้าปฏิบัติการจองเวรกับทหารเวียดนามเฮงสำรินกลุ่มนี้ชัยชนะของร้อยเอกอัมเดรกับความสูญเสียของศัตรูที่ปรากฏมาในทุกครั้งทำให้ขวัญและกำลังใจของลูกน้องในขบวนการฮึกเหิมตลอดเวลา คราใดที่ศัตรูกลุ่มนี้ออกมาปฏิบัติการนอกหน่วยจะเป็นภารกิจกวาดล้างลาดตระเวนและคุ้มครองประชาชนของฝ่ายตนพวกมันจะต้องพบกับกองกำลังของร้อยเอกอัมเดรทุกครั้งไปและผลที่เกิดในตอนสุดท้ายก็คือศัตรูกลุ่มเวียดนามเฮงสำลินต้องพบการสูญเสียอย่างหนักชนิดที่เรียกได้ว่าละลายหายไปทั้งชุดเอาเลย ขบวนการกู้ชาตินั้นไม่เคยละเว้นศัตรูแม้แต่คนที่ได้รับบาดเจ็บเพราะความตายเท่านั้นคือสิ่งที่พวกเขาจะมอบให้แก่ศัตรู ทหารเวียดนามที่เข้ามาครอบครองกัมพูชาได้สร้างความทารุณโหดร้ายแก่ประชาชนเจ้าของประเทศเป็นอย่างที่สุดมีทั้งแผนการกลืนชาติแผนการโยกย้ายเจ้าของแผ่นดินออกจากเขตเมืองไปอยู่เขตป่าเขาแล้วเอาคนเวียดนามเข้ามาอยู่ในเมืองแทน นั่นเป็นเพียงหนึ่งในจำนวนหลายๆอย่างของความโหดเหี้ยมที่เวียดนามกระทำต่อกัมพูชา ในการปฏิบัติการครั้งนี้จะเป็นการเข้าโจมตีต่อศัตรูที่อยู่ในที่มั่นซึ่งเป็นธรรมดาอยู่เองที่ฝ่ายรุกมักจะเสียเปรียบฝ่ายรับดังนั้นฝ่ายรุกเมื่อจะทำการโจมตีจึงต้องใช้วิธีการหาข่าวหารายละเอียดเกี่ยวกับเป้าหมายโจมตีอย่างละเอียดเสียก่อนนั่นคือขบวนการกู้ชาติกลุ่มของร้อยเอกอัมเดรต้องทนรอมาเป็นเวลาถึง7 วัน 7 คืนเพื่อให้ได้รายละเอียดของที่ตั้งศัตรูก่อนลงมือทำการโจมตี เวลาตอนนั้นเกือบเที่ยงคืนแล้วร้อยเอกอัมเดรผู้เป็นหัวหน้ากลุ่มขบวนการกับหัวหน้าระดับรองลงมา 3-4 คนยังไม่นอนทั้งหมดยังคงปรึกษาหารือเกี่ยวกับแผนการปฏิบัติในครั้งนี้ ตะเกียงรั้วที่พลางแสงแล้วช่วยส่องให้เห็นแผนที่ที่ใช้ประกอบการวางแผนได้เป็นอย่างดี แผนการนั้นแม้จะมีอยู่หลายแผนแต่หัวหน้ากลุ่มขบวนการก็ไม่สามารถตกลงใจได้ว่าควรจะใช้แผนไหนเพราะยังขาดรายละเอียดเกี่ยวกับเป้าหมายนั่นเอง และแล้วความสำเร็จก็เริ่มฉายแววออกมาให้เห็นเมื่อหน่วยสอดแนมหาข่าวศัตรูกลับมารายงานผล หัวหน้าครับข้ากลับมาแล้วดีมากซังโดยข้ากำลังคอยร้อยเอกอัมเดรทักทายตอบซังโดยผู้รับหน้าที่สอดแนมหาข่าวด้วยความปิติยินดี นึกว่าจะไม่รอดแล้วหัวหน้าดีแต่ว่าพระในคอช่วยไว้จึงรอดมาได้ ซังโดยผู้เชื่อมั่นในเครื่องรางของขลังตามประเพณีนิยมของคนกัมพูชาอดที่จะภูมิใจในพระห้อยคอที่แกะสลักมาจากว่านเขมรโพธิสัตว์เสียไม่ได้ มีอะไรเหรอซังโดย คนที่เป็นหัวหน้าใหญ่ถามด้วยความเอ็นดูเสียมากกว่าที่จะสนใจพระเครื่องในคอของมัน ก็มาตอนหัวค่ำตอนที่ข้าจะออกพ้นเขตเมืองข้าเจอกับชุดลาดตระเวนของมันที่ชายป่าดีนะมันไม่เห็นข้าข้าเลยรอดมาได้สาธุซังโดยไม่ไหวที่จะใช้มือทั้งสองกุมพระเครื่องในคอแล้วยกมือจรดหน้าผากแสดงถึงอาการศรัทธาอย่างแรงกล้า เอาละเจ้ารอดมาได้ก็ดีแล้วพระย่อมคุ้มครองพวกเราเสมอเพราะพวกเราทำเพื่อแผ่นดินถิ่นเกิดกันจริงๆว่าแต่เรื่องที่ข้าสั่งไปเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยสิหัวหน้าใหญ่ ทุกคนในวงสนทนาต่างพอใจในคำตอบของซังโดยแม้แต่บรรดาลูกน้องหลายคนที่ตื่นขึ้นมากลางดึกเมื่อรู้ถึงการกลับมาของซังโดยต่างก็พอใจไปด้วย หลายคนขยับตัวเข้ามาใกล้อีกเพราะอยากรู้รายละเอียด แนวร่วมของเราในบันเตียมปืนพร้อมหรือยัง ท่านตันซอนหัวหน้าแนวร่วมรับปากที่จะไปดำเนินการเองแล้วท่านว่าจะใช้คนประมาณ 50-60 คนก็พอเพราะอาวุธมีจำกัดนะครับดีมากตันซอนทำถูกแล้วแล้วกำลังในค่ายของมันล่ะตอนนี้ทหารเวียดนามในค่ายเหลืออยู่ไม่น่าเกิน200คนกับคนของเฮงสำลินอีก100กว่าคนเท่านั้นพวกมันไปไหนกันหมดเมื่อวานซืนนี้เวียดนามจากค่ายนี้3กองร้อยกับคนของเฮงสำลินอีก2กองร้อยเดินทางไปหนุนพวกของมันที่ค่ายทะเลสาบเพราะที่นั่นกลุ่มของฤทธิเสนกำลังโจมตีอย่างหนักแต่ก็ยังไม่แตกหักพวกมันจึงต้องส่งกำลังไปหนุนช่วย เอาละงั้นโอกาสนี้ดีมากคิดว่าอีกไม่นานอาจจะเป็นอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ที่มันจะกลับมาหรือไม่ก็อาจจะโดนฤทธิเสนทำลายเสียก็ได้ ร้อยเอกอัมเดรก้มมองพิจารณาแผนที่อีกครั้งระยะทางจากบันเตียอำปึลเกือบ50กิโลเมตรมันคงต้องใช้เวลาพอสมควรสำหรับการเดินทางไปและกลับ แล้วภายในที่ตั้งค่ายของมันล่ะเรียบร้อยมากเลยหัวหน้าใหญ่ไอ้ฮังคนของเราที่ให้ไปอยู่กับพวกเฮงสำลินมันทำแผนที่มาให้ละเอียดยิบเลย สั่งโดยว่าแล้วก็ล้วงเข้าไปในขอบกางเกงที่ใต้เข็มขัดแล้วดึงเอากระดาษที่พับจนเล็กออกมาคนเป็นหัวหน้าใหญ่รับมาแล้วคลี่กลางออกดูด้วยดวงตาที่วาวโรด รายละเอียดในแผนผังที่เขียนด้วยมือแม้จะเป็นฝีมือหยาบๆแต่ก็มีรายละเอียดอย่างพร้อมมูลมีทั้งทางเข้าทางออกทุกช่องทางที่ทางค่ายสร้างขึ้นแนวรั้วลวดหนามแนวกับระเบิดร่องเลดหลุมปืนกลบังเกอร์ป้อมยามอาคารบก.อาคารที่พักโรงครัวคลังอาวุธโรงประชุมแม้แต่สนามกีฬาสิ่งที่น่าพอใจที่สุดในรายละเอียดนั้นก็คือร่องน้ำที่น้ำแห้งแล้วทั้งด้านใต้ของค่ายกับเนินโล่งเตียนทั้งด้านเหนือ ร้อยเอกอัมเดรตัดสินใจทันทีเลยว่าจะใช้ร่องน้ำกับสันเนินทั้งสองด้านของค่ายนี้แหละเป็นแนวโจมตีโดยจะทำการโจมตีพร้อมกันเลยทั้งสองด้านนั่นเป็นความคิดที่อยู่ในใจเท่านั้นยังไม่ได้สั่งการออกมาแต่อย่างใด เวรยามตอนคืนของมันจัดอยู่ชุดละกี่คนจุดละ8คนมันประจำอยู่เลยตลอดทั้งคืนใน8คนนี้จะผลัดกันตื่นขึ้นมายามละ2คนกระทั่งสว่างถึงจะถอนกลับหมดแต่ตอนกลางวันจะมี4คนเท่านั้นหัวหน้าแล้วภายในค่ายล่ะตอนกลางวันไม่มีเลยแต่ตอนกลางคืนมีที่บก.2คนที่คลังอาวุธ4คนที่โรงครัว4คนเหมือนกัน หัวหน้าขบวนการกู้ชาติฟังแล้วรู้สึกพอใจกับรายละเอียดที่ได้ยินพวกเขาไม่ได้รู้สึกอันใดเลยเกี่ยวกับลักษณะทั่วไปของที่ตั้งค่ายเพราะค่ายไหนๆของพวกเวียดนามก็เป็นแบบนี้ทั้งสิ้นจะแตกต่างกันก็แต่เพียงภูมิประเทศรอบค่ายเท่านั้นเอง เอาไงท่านประเต็งจะเริ่มงานกันเมื่อไหร่ดี หัวหน้าใหญ่หันไปถามคนที่เป็นรองหัวหน้าด้วยความรู้สึกที่ให้เกียรติในอดีตที่กินเวลามาเกือบ20 ปีที่พวกเขาร่วมรบกันมาตั้งแต่ครั้งที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์เริ่มเข้ามาปฏิบัติการในกัมพูชากระทั่งฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้รับชัยชนะแล้วพวกเขาก็ยังร่วมรบกันอยู่สภาพของทั้งสองฝ่ายเปลี่ยนไปฝ่ายที่เคยอยู่ในเมืองกลับต้องไปอยู่ในป่าฝ่ายที่เคยอยู่ในป่ากลับเข้าไปอยู่ในเมืองแทนฝ่ายที่เคยเป็นกองโจรกลับเป็นฝ่ายกองกำลังแห่งชาติฝ่ายที่เคยเป็นกองกำลังแห่งชาติก็ต้องกลับไปเป็นกองโจรแทนในสถานการณ์สงครามที่ยังไม่มีใครเป็นผู้ชนะอย่างเด็ดขาดเช่นนี้ทำให้หลายๆอย่างสับสนไปหมด รองหัวหน้าขบวนการอย่างท่านปะเตรงไม่ออกความเห็นใดๆเลยเพราะใจนั้นพร้อมอยู่แล้วจึงตัดสินใจตอบทันที คืนพรุ่งนี้น่าจะเริ่มกันเลยก็ดีเหมือนกันเพราะอยู่อย่างนี้ยิ่งนานอาหารการกินก็ยิ่งลดงั้นคืนนี้พวกเราเข้านอนกันก่อนดีกว่าพรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่อีกทีก็ได้เพราะยังมีเวลา ทั้งหมดแยกย้ายกันเข้าที่ของใครของมันในฐานลอยไม่มีอาคารโรงเรือนให้หลบน้ำค้างหรือแสงแดดไม่มีหมอนหรือมุ้งแต่สิ่งที่พวกเขาใช้เป็นที่นอนก็คือเปลผ้าใบสีเขียวที่ทำเป็นเปลยวนผูกกับต้นไม้ใช้อาศัยนอนพักได้ทั้งกลางวันกลางคืนเท่านั้นเองเปลยวนนั้นกว้างพอที่คนเมื่อลงนอนแล้วสามารถตลบชายผ้าด้านข้างคลุมตัวกันยุงและแมลงได้พร้อมกับใช้เป็นผ้าห่มไปในตัวอีกด้วย ในสถานะกองโจรอย่างพวกเขานั้นพวกเขาไม่สนใจการอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คืออาวุธกระสุนซึ่งดูเหมือนจะต้องการมันมากกว่าอาหารและยารักษาโรคเสียอีก ก่อนจะหลับตาลงในคืนนั้น หลายคนในกลุ่มขบวนการอดที่จะคิดถึงผลในอนาคตเสียไม่ได้ นับตั้งแต่ปี 2518 ที่พวกเขาต้องออกจากเมืองเข้ามาอยู่ในป่า เวลาที่ผ่านมายังไม่ปรากฏแววของความสำเร็จเลย ไม่มีท่าทีว่าศัตรูจะถอยหนีออกไป คนที่เป็นเจ้าของแผ่นดินต้องล้มหายตายจากลงทุกวัน เท่าๆกับจำนวนคนของศัตรูที่มาในรูปของประชาชน เข้ามาตั้งรกรากในแผ่นดินของตนแทน มันจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าในอนาคตการนั้น ชื่อกัมพูชาจะถูกลบออกจากแผนที่โลก แล้วดินแดนส่วนนี้จะถูกผนวกเป็นดินแดนเดียวกันกับแผ่นดินเวียดนาม ภาพหลอนของสงคราม การเข่นฆ่า การล้างเผ่าพันธุ์ การแข่งแย่งชิงอำนาจของผู้บริหาร การกดขี่ขูดรีดและการเอาเปรียบในสังคม ต่างสะท้อนเข้ามาในความรู้สึก จากวันนั้นจนวันนี้ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่าชัยชนะของฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่ได้รับเหนือเวียดนามใต้ เขมรและลาวนั้นล้วนเป็นวิธีการเดียวกันทั้งสิ้น คอมมิวนิสต์เปิดศึกพร้อมกันถึง 4 ประเทศคือ เวียดนามใต้ เขมร ลาว และไทย โดยมีเวียดนามใต้เป็นหัวด่าน เมื่อหัวด่านแตก เขมรและลาวก็พลอยแตกไปด้วย ในเวลาเพียง 3 เดือนเท่านั้นเอง และในครั้งกระนั้นก็ไม่มีใครคาดคิดอีกนั่นแหละว่า เครื่องคอมพิวเตอร์ในสหรัฐอเมริกาจะคำนวณผิด โดยว่าไทยคือประเทศอันดับต่อไป แต่ปรากฏว่าพลิกล็อก คอมมิวนิสต์เจ้าเดียวกันนั้นไม่สามารถเอาชนะไทยได้ ในทางตรงกันข้ามกลับล้มลงยังไม่เป็นท่า จนต้องกลับไปคิดค้นวิธีการที่จะเอาชนะประเทศไทยใหม่ จนปัจจุบันก็ยังคิดไม่ออกว่าจะใช้ยุทธวิธีแบบใด จึงจะเอาประเทศไทยได้ แม้ในกัมพูชาและลาวเองก็เถอะ ฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็ยังไม่ได้รับชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และกำลังถูกต่อต้านจากประชาชนเจ้าของประเทศอย่างหนักอีกด้วย ในครั้งนี้ก็เช่นกัน เหลือเวลาอีกไม่ถึง 24 ชั่วโมง จะต้องมีการหลั่งเลือดเหนือแผ่นดินบันเตียอำปึล จะต้องมีการตายและการสูญเสียเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน